ณตอนนี้สงครามแห่งกาลเวลาหรือ Time War ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว แต่เบนทั้งสองคนกลับยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพราะยังโดนจับขังไว้ที่มิติวันสิ้นโลกของแมดเบนอยู่ แถมออนิทริกซ์ก็ยังโดนหยุดเวลาไว้ทำให้ใช้การไม่ได้ด้วย งานนี้ทั้งคู่จะรอดจากมิตินี้ไปกอบกู้ Omniverse ได้ไหม ไปติดตามกันต่อได้ใน Ben 10 Omniverse ตอนจบของซีซั่นที่ เจ็ด ครับ
When lives are on the line, It's hero time.
และก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน ถ้าชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ Ben 10 Omniverse มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กับพวกเรา Tooney Tunes หน่อยนะครับ แล้วเราไปลุยกันเลย หลังจากตอนที่แล้วเนี่ยเบนทั้งคู่โดนแมดเบนในร่างอัพชักจัดการซะอยู่หมัดพวกเขาได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งก็เห็นว่าตัวเองยังอยู่ท่ามกลางทะเลทรายของเมืองเบนวูดตามเดิม แต่พอหันมาข้างๆ เขาก็พบว่าตัวเองถูกล่ามโซ่ติดไว้กับดรไซโคบอสโดยที่อีกด้านก็ยังมีเบนทเวนตี้ทรีถูกล่ามมาไว้ด้วยเหมือนกัน จนเมื่อปันจันเริ่มทำงานรุกจากมิตินี้ก็เล็งปืนมาขู่ตรงหน้าแล้วไล่พวกเขารีบไปทำงานขุดเจาะซะเบนทั้งสองคนที่ตอนนี้ใช้ออมนิทริกซ์ไม่ได้ก็เลยต้องหยิบพลั่วขึ้นมาเตรียมทำงานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ขุดต่อไปวอลลอร์ดเทนิสันบัญชามารุกสั่งคนงานทั้งหมดให้ขุดต่อไปแม้จะได้กุญแจมาแล้วก็ตามซึ่งนี่จะเป็นคำสั่งโดยตรงมาจากวอลลอร์ดเทนิสันที่เห็นคนพวกนี้เป็นแรงงานชั้นต่ำและกดขี่พวกเขามาเสมอด้านดรไซโคบอสที่ไม่อยากยอมจำนนก็เลยลองใช้พลังไฟฟ้าช็อตทำลายโซ่ตรวนดูแต่ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ผลแถมไฟฟ้ายังหันมาช็อตตัวเขาเองและเบนอีกสองคนด้วยซะงั้นด้านเบนเองก็ลองใช้ออมนิทริกซ์ดูแต่มันก็ยังใช้การไม่ได้เหมือนเดิมงานนี้สงสัยคงต้องเป็นทาสอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตแน่ๆเลยดรไซโคบอสเลยเสนอว่าเขาสามารถซ่อมออมนิทริกซ์ให้กลับมาใช้งานได้นะแต่ต้องหนีออกไปจากตรงนี้ให้ได้ซะก่อนทั้งสามคนก็เลยหารือวางแผนหลบหนีออกจากขุมนรกครั้งนี้กันให้ได้มันก็เลยเป็นการร่วมงานกันของเบนกับดรไซโคบอสเป็นครั้งแรกนั่นเองซึ่งตอนนั้นมีคนงานคนหนึ่งล้มหมดแรงลงไปเพราะทำงานหนักเกินรูก็เลยสั่งให้แพ็กมาเอาน้ำมาให้คนงานดื่มทีซึ่งแพ็กมาก็เอาน้ำมาให้นะครับแต่กลับแกล้งล้อหลอกไม่ยอมให้คนงานได้ดื่มจากนั้นเบนก็เลยให้แพ็กมามีน้ำใจบ้างสิแต่แพ็กมาก็ไม่สนใจเขาเพราะนี่ไม่ใช่วอลลอร์ดเบนของเขานี่นะแกไม่มีสิทธิ์มาสั่งฉันเบนเห็นแบบนั้นเลยแกล้งขู่จนแพ็กมาตกหลุมไปคนงานก็เลยใช้จังหวะนั้นหยิบถังน้ำมาดื่มซึ่งในจังหวะนั้นเองรูก็เดินเข้ามาสั่งและเร่งให้พวกเขากลับไปทำงานอีกครั้งเบนก็เลยพยายามบอกรูว่าในมิติของเขาอะเราทั้งสองคนเป็นคู่หูกันนะนายเป็นคนที่ดีที่สุดที่ฉันเคยรู้จักมาเลยและตอนนี้นายกำลังอยู่ผิดฝ่ายนะแต่รูกลับตอบมาอย่างไร้เยื่อใยว่าฟังนะไอ้ขี้ข้าเราไม่ได้อยู่โลกของนายนี่มันโลกของฉันสิ่งเดียวที่สำคัญที่นี่คือฝ่ายที่ชนะซึ่งฉันได้อยู่ฝ่ายนั้นแล้วเบนได้ยินแบบนั้นก็หมดคำพูดไปเลยพอรุกเดินออกไปแล้วดรไซโคบอสก็โชว์ให้เห็นว่าเขาขโมยกุญแจจากรุกมาได้สำเร็จพร้อมเริ่มแผนการแหกคุกได้และพอตกค่ำตอนที่กำลังลำเลียงคนงานขึ้นรถกลับค่ายพักเบนก็อาศัยจังหวะนั้นพาดรไซโคบอสกับเบนทเวนตี้ทรีวิ่งชนผู้คุมแล้วขโมยรถหนีออกมาจากค่ายนรกได้สำเร็จโดยที่พวกเบนจะมานั่งก่อกองไฟพักอยู่ในซากร้านมิสเตอร์สมูทตี้ซึ่งเบนทเวนตี้ทรีก็บ่นว่า อยากจะกลับบ้านตลอดเวลา และเริ่มงอแงออกมาอย่างเห็นได้ชัด ส่วนดรไซโคบอสเองก็เริ่มทำการซ่อมออมนิทริกซ์ด้วยการใช้อะไหล่จากรถที่พวกเบนขโมยมานั่นแหละครับ ภาพจะตัดกลับมาที่ด้านของรูอีกครั้ง เขาเอาข่าวมาแจ้งกับแมดเบนว่าพวกเบนได้หนีไปได้ แมดเบนก็เลยโกรธจัด แล้วเริ่มบ่นเรื่องที่ถูกมาโทอิดหักหลัง แถมลูกน้องยังทำงานพลาดจนนักโทษหนีไปได้อีก โดยในจังหวะนี้รูคได้เสนอออกมาว่าไหนๆมาโทอิดก็ได้กุญแจไปแล้ว ก็ไม่น่าจะมีอะไรให้ขุดแล้วนะ สงสารคนงานที่วันๆเอาแต่ขุดดินอยู่แบบนี้ แต่แมดเบนก็ตำหนิรูคแล้วสั่งให้ขุดกันต่อไป ตรงนี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นเผด็จการของแมดเบนที่บ้าอำนาจสุดๆ และยังไม่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเลยแม้แต่น้อย รูคเองก็ได้แต่ก้มหน้ารับคำสั่ง แล้วเดินออกมาแบบไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นัก ได้เลยครับท่าน ท่านผู้ทรงอำนาจที่สุดในโลกนี้ คือเสียงของรูคนั้นออกจะซึมอย่างเห็นได้ชัดเลยแหละครับ แล้วภาพก็จะตัดกลับมาที่ทางดรไซโคบอสอีกครั้ง ตอนนี้เขาสามารถซ่อมออมนิทริกซ์แบบง่ายๆ ด้วยอะไหล่เท่าที่พอจะหาได้ ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าอาจจะยังมีอะไรผิดพลาดอยู่บ้างนะ แต่มันก็น่าจะพอใช้ได้แหละ เบนก็เลยลองทดสอบด้วยการแปลงร่างเป็นฮิวมังกาซอ แต่พอกดออมนิทริกซ์ลงไปปุ๊บ กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ทว่าเบน twenty-three ที่นั่งอยู่ข้างๆ กลับแปลงร่างเป็นไดโนไมตี้หรือว่าฮิวมังกาซอแทนซะงั้น โอ้ยตั้งชื่ออะไรวะเนี่ย ซึ่งเบน twenty-three ก็จะรีบตัดโซ่ให้ทุกคนทันที โดยที่ดรไซโคบอสก็จะขอแยกตัวไปตามทางของตัวเอง เบนที่ยังข้องใจกับออมนิทริกซ์ที่เจ้านั่นซ่อมให้เนี่ยก็อยากจะทดสอบมันอีกครั้ง เลยให้เบน twenty-three ลองกดแปลงร่างจากออมนิทริกซ์ของเขาดูบ้าง และเมื่อเบน twenty-three กดแปลงร่างปุ๊บ เบนคนหลักก็เปลี่ยนกลายร่างเป็นเกรฟแอตแทกทันทีทำให้ตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าออมนิทริกซ์มันดันทำงานสลับกัน เอาเป็นว่าถ้าคนหนึ่งกดออมนิทริกซ์อีกคนก็จะเปลี่ยนร่างนั่นแหละ งานนี้ก็เลยต้องใช้ความไว้เนื้อเชื่อใจกัน พอสมควรเลยล่ะ เมื่อออมนิทริกซ์ใช้งานได้แล้วเบนคนหลักก็เลยอยากจะทำตามความตั้งใจของเขา ก็คือการช่วยเหลือและปลดปล่อยทาสที่นี่ให้เป็นอิสระพร้อมช่วยเหลือเมืองเบนบูธให้กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ทั้งคู่เดินทางกลับมาที่ไซต์ก่อสร้าง โดยที่มีรูคคอยสั่งให้ผู้คุมเตรียมเล็งปืนมาที่ฝ่ายเบนอยู่แล้ว เบนนั้นไม่รอช้ารีบใช้ออมนิทริกซ์เปลี่ยนร่างให้เบน twenty-three เป็นบิ๊กชิลทันที ซึ่งไอ้เจ้าเบนนั่นมันเรียกบิ๊กชิลว่าฟรีสโกดนะครับ และเบนคนหลักก็จะบอกให้เบน twenty-three ช่วยแปลงร่างเขาให้เป็นแรดที แต่เบน twenty-three ก็ไม่รู้จักชื่อแรดก็เลยแปลงร่างเป็นไอไกมาให้แทนซะงั้น ตรงนี้เราก็เลยรู้ว่าการสื่อสารนั้นสำคัญมากๆ เพราะว่าชื่อของเอเลี่ยนที่ทั้งสองคนเรียกมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยแหละครับ เบนทั้งสองคนร่วมมือกันจัดการผู้คุมได้อย่างไม่ยากเย็นนัก พร้อมใช้พลังแช่แข็งตรึงลูกเอาไว้จนหนีไปไม่ได้ ขั้นตอนต่อไปก็คือช่วยเหลือคนงานที่ตอนนี้กำลังหิวน้ำจะแย่อยู่แล้ว เบนคนหลักเลยบอกให้เบน twenty-three แปลงร่างเขาเป็นบล็อกให้ที แล้วเบนก็กดแปลงร่างเบน twenty-three ให้เป็นโฟร์อาร์มส์ไปด้วย เรียกว่าแทบจะจัดการให้หมดเลย สมกับเป็นตัวแบกของจริง โดยที่เบนในร่างบล็อกจะทำตัวเองให้เป็นรางน้ำส่วนเบน twenty-three ก็ต่อยแทงน้ำจนทะลุ จนน้ำไหลลงมาในรางให้พวกคนงานได้ดื่มกันตามใจชอบ หลังจากนั้นก็ตัดโซ่ให้คนงานทั้งหมดปลดปล่อยเหล่าทาสให้เป็นอิสระได้สำเร็จ เฮ้ยรอเดี๋ยวสิ ทุกคนจะหนีไปก็ได้นะ แต่ก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยน ยังไงพวกนายทุกคนก็จะถูกจับล่ามโซ่แบบนี้อีก ทางเดียวที่จะชนะได้ก็คือหยุดวอลลอร์ดเบนซะ ถ้าเราทุกคนร่วมกันสู้ก็ชนะได้หมด ยังไงเราก็ชนะแน่ ใครจะเอาด้วยบ้าง แล้วพอเบนพูดปลุกใจเสร็จ ตอนแรกคนงานก็ได้แต่ก้มหน้านิ่ง ไม่มีใครกล้าพูดอะไร แต่พอมีคนนึงกล้าบอกว่าจะเอาด้วย ทุกคนก็เฮตามกันมาจนหมด เกิดเป็นกองทัพขนาดย่อมๆที่พร้อมโค่นล้มระบอบเผด็จการเรียบร้อย ตอนนั้นพวกแมดเบนก็มาถึงไซต์งานขุดพอดี พร้อมประกาศกองว่าจะโค่นฉันอย่างนั้นเหรอ ก็เข้ามาเลยสิ แมดเบนพูดแล้วก็กดแปลงร่างเป็นเอเนจียิงลำแสงใส่กลุ่มคนงานจนหนีกระเจิงกันไปคนละทิศคนละทาง เบนเห็นแบบนั้นก็เลยคว้าข้อมือของเบน twenty-three มากดแปลงร่างให้ตัวเองเป็นแรดแล้วกดแปลงร่างให้เบน twenty-three เป็นไลนิ่งโวลซึ่งก็คือแฟรงเกนสไตน์นั่นแหละพร้อมวิ่งเข้าไปหาแมดเบนทันที แมดเบนเห็นแบบนั้นก็เลยตัดสินใจแปลงร่างตัวเองใหม่ คราวนี้เล่นมาเป็นพี่บิ๊กเบิ้มอย่าง way big สีส้มตัวมหึมาซะเลย แมดเบนในคราบ way big วิ่งเข้ามาไล่เหยียบจนเบนทั้งสองต้องวิ่งหลบกันไปคนละทาง สุดท้ายแล้วด้วยความแข็งแกร่งของ way big ก็เลยทำให้แมดเบนได้เปรียบอย่างมหาศาลและไล่ตอนฝ่ายเบนคนดีจนต้องหนีออกมาซ่อนตัวก่อน เบนคนหลักบอกให้เบน twenty-three แปลงร่างเขาให้เป็นนาโนเมกให้ที ซึ่งทั้งคู่ก็จะเถียงกันอีกตามเคยเพราะเบน twenty-three มันจะเรียกเอเลี่ยนตัวนี้ว่าทีนี่วีนี่โอ้ยแล้วพอแปลงร่างมาได้ปุ๊บเบนก็จะรีบบินออกไปทันที โดยที่เบนในร่างนาโนเมกเนี่ยจะบินเข้าไปในหูของ way big และปั่นป่วนมันจากภายในทำให้พี่ร่างยักษ์เกิดเสียศูนย์และล้มตึงลงไปจนคืนร่างเดิมพ่ายแพ้ไปในที่สุด ขณะที่ด้านของรุกเองก็ให้คนงานแอบเข้ามาแย่งปืนจากผู้คุมทั้งหมดและบังคับให้พวกนี้ยอมแพ้ จากนั้นก็รีบวิ่งมาหาแมดเบนพร้อมใส่เครื่องล็อกออมนิทริกซ์ไปที่ข้อมือของเขาทำให้นาฬิกาไม่สามารถใช้การได้และหมดพิษสงไปโดยปริยาย คุณน่ะไม่เหมาะจะปกครองโลกนี้หรอกเพราะเมื่อไรซึ่งนาฬิกานั่นคุณมันก็แค่เด็กแว้นเท่านั้นแหละถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องต่อสู้เพื่อตัวเองกันแล้วและได้เวลาที่คุณต้องชดใช้ในสิ่งที่คุณทำด้วยพอรุกพูดจบพวกคนงานก็เอาโซ่มาใส่ล่ามแมดเบนทันทีดูเหมือนว่ารุกจะกลับใจจากคำพูดของเบนในตอนนั้นแน่ๆตอนนี้ภารกิจทั้งหมดของพวกเบนสำเร็จไปที่เรียบร้อยปลดปล่อยทาสก็สำเร็จแล้วจัดการแมดเบนก็เรียบร้อยแล้วเช่นกันได้เวลากลับบ้านสักทีถ้าพอทั้งคู่จะแปลงร่างเป็นคล็อกเวิร์กกับเทคโนบับเบิลเพื่อกลับไปสู่โลกเดิมเนี่ยออมนิทริกซ์กลับไม่ทำงานอีกแล้วเบน twenty-three เห็นว่าออมนิทริกซ์ของพวกเขามีสัญญาณเตือนแปลกๆดังขึ้นมาแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแท้จริงแล้วทุกอย่างเป็นแผนการของดรเซอร์โคบอสที่โผล่มาทางด้านหลังแล้วเฉลยว่าเมื่อไหร่ที่พวกเบนแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนสองตัวนั้นระเบิดเวลาที่ติดตั้งเอาไว้ก็จะทำงานจนพวกเบนหายไปตลอดกาลเป็นการจัดการกับศัตรูของเขาอย่างเบนเทนไปได้โดยที่แทบไม่ต้องเสียเหงื่ออะไรเลยสักนิดดูเหมือนจะซวยแล้วล่ะสิครับเนี่ยไอ้เจ้านี่มันวางแผนมาตั้งแต่แรกทว่าหลังจากผ่านเหตุการณ์มากมายมาเนี่ยทำให้เบนทั้งสองคนนั้นไว้เนื้อเชื่อใจกันและเข้าขากันมากขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนพวกเขาที่เป็นอาจารย์และลูกศิษย์สบตากันโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรสักคำพวกเขาก็แปลงร่างพร้อมกันกลายมาเป็นเบรนฟ็อกหรือในจักรวาลหลักก็คือเกรแมเตอร์นั่นแหละครับถ้าใครจะทำลายแผนแกได้ก็ต้องเป็นเกรแมเตอร์เท่านั้นเพราะว่าไอ้เจ้าดรเซอร์คบอสเนี่ยมันเกลียดเกรแมเตอร์ที่เป็นเผ่าพันธุ์กาแวนมากๆและพอพูดจบปุ๊บเบนคนหลักกับเบน twenty-three ก็ช่วยกันแก้วงจรจนหยุดระเบิดเวลาได้แถมยังทำให้ออมนิทริกซ์กลับมาใช้งานได้ปกติทุกอย่างแล้วด้วยทีนี้ดรไซโคบอสก็อึ้งเลยสิครับรู้งี้ไม่น่าเปิดเผยตัวตนซะตั้งแต่แรกเลยพวกรูคเข้ามาคุมตัวดรไซโคบอสมานั่งรวมกับกลุ่มผู้คุมและแมดเบนโดยที่เบนจะเดินตามมาบอกรูคว่าเมื่อทุกคนพร้อมสู้เพื่อตัวเองกันแล้วรูคก็จะสามารถเป็นผู้นำพวกเขาแทนได้นะพอรูคก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่รักสงบมาแต่กำเนิดดูเหมือนโลกเนี้ยจะมีผู้นำคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วลาก่อนเบนเทนิสันจากมิติอื่นรูคที่เป็นผู้นำของเมืองเบนวูดที่นี่กล่าวลาเบนเทนพอเรื่องทุกอย่างคลี่คลายลงได้เนี่ยเบนทั้งคู่ก็แปลงร่างมาเป็นคล็อกเวิร์กกับเทคโนบับเบิลอีกครั้งแล้วก็รวมร่างกันเพื่อใช้พลังหาทางกลับสู่มิติดั้งเดิมของตัวเองแต่พอใช้พลังเสร็จปุ๊บทั้งคู่กลับพบว่าพวกเขาก็ยังอยู่ที่เดิมนี่นะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยงานนี้ดูท่าจะหมดหวังซะแล้วแต่ทว่าแสงแห่งความหวังก็โผล่ขึ้นมาพร้อมกับร้านมิสเตอร์สมูทตี้ข้ามมิติของศาสตราจารย์โฮกสตาร์โดยรูคจะรีบเปิดประตูออกมาต้อนรับพวกเบนทันทีรูคบอกว่าพวกเขาพยายามออกตามหาทุกมิติที่พวกเขารู้จักจนมาเจอมิตินี้แหละซึ่งก่อนจะจบตอนเนี่ยเบนคนหลักหันมาถามเบนเทนทีว่าได้บทเรียนอะไรจากเรื่องที่ผ่านมานี้บ้างซึ่งตอนแรกไอ้เจ้าเบนนั่นก็จะตอบกวนๆตามสไตล์มันนะนะเช่นอย่าไปตั้งแคมป์เด็ดขาดเพราะมันน่าเบื่อหรือไม่ได้เล่นเกมแค่ไม่กี่วันแต่รู้สึกเหมือนนานเป็นชาติเลยแฮะอะไรประมาณนี้เบนก็เลยบอกว่าให้ลองตอบอีกทีคราวนี้เบน twenty-three ก็เลยก้มมองนาฬิกาของตัวเองพร้อมตอบแบบจริงจังเลยว่าฉันเป็นคนเดียวที่คู่ควรกับ Omnitrix ในการทำให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้นเรามีหลายอย่างที่ต้องทำและไม่ควรทำพลาดอีกนี่แหละคือบทเรียนที่ฉันได้รับเรียกว่าเจ้านี่มาได้เรียนรู้อะไรเยอะขึ้นจากเหตุการณ์ครั้งนี้และสมควรที่จะได้กลายเป็นฮีโร่แล้วแหละครับและพอศาสตราจารย์โฮกสตาร์กับรูคได้ยินแบบนั้นก็เลยปรบมือให้กับเบน twenty-three สำหรับคำตอบที่ฟังแล้วรู้สึกได้ถึงความเป็นฮีโร่ในตัวมากขึ้นแต่ทว่าครูกำมะลออย่างเบนคนหลักกลับบอกว่าจริงๆแล้วไม่คิดว่าจะตอบได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะเนี่ยแต่ก็ถือว่าตอบได้ดีมากๆเบนพูดแล้วก็เดินเข้าร้านมิสเตอร์สมูทตี้ไปด้วยกันจากนั้นร้านมิสเตอร์สมูทตี้ก็วาร์ปกลับไปมิติดั้งเดิมเป็นอันจบตอนนี้นั่นเองล่ะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับตอนจบของซีซั่นที่เจ็ดอีกแค่ซีซั่นเดียวก็จะจบภาค Omniverse แล้วนะครับบอกเลยว่าเข้มข้นมากๆยังไงฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะใกล้จะจบและยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับและก็เหมือนเดิมนะถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ Ben เท็น Omniverse มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะและใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกแล้วยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากติดตามให้กันหน่อยนะขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ